รัตน์ที่ไม่ได้มาทำงานถึงสองวันแล้วกับรายการข่าวใส่ไข่ ตั้งแต่เหตุการณ์ที่ม้าออนนรกถูกขับไล่ออกจากรายการ และก็อีเหมี่ยวก็ถูกถล่มด่า เพื่อจะเรียกร้องให้ออกมาขอโทษประชาชน ขนาดถึงขั้นปิดไอจีหนี นะเพราะทนฟังเสียงด่าไม่ไหว คลิปนี้อาจจะดูสะทุนไปหน่อยนะจ๊ะแต่ก็มันเหมาะกับมึงแล้วเพราะสมัยที่มึงขึ้นเวทีกปปสมึงได้แสดงอาการสถุนชั่วช้ามาก ฮะแสดงอาการชั้นต่ำแสดงอาการดีอกดีใจและสะใจที่เห็นประชาชนถูกยิงตาย แม่ก็ยิงใส่ถุงปุ๋ยปังปังปังโอ้ยสะใจทิพหาย ไม่มีใครรู้แต่กูรู้มึงนี่เป็นพยานชั้นเอกอย่างดีเลยนะฮะที่รู้ว่าใช่ไหมไอ้มือปืนป๊อปคอร์นมันเป็นใครเป็นฝ่ายไหนฮะจริงๆตำรวจน่าจะเรียกตัวมึงไปสอบถามตั้งแต่ที่มึงขึ้นเวทีแล้วแต่มึงก็ตีมือจนถึงทุกวันนี้ฮะจริงๆตั้งแต่วันนี้มึงไม่ต้องออกมาหรอกมึงไม่ต้องออกรายการหรอกกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าก่อนที่มึงจะหายหน้าไปเนี่ยก่อนหน้านั้นกูยังเห็นมึงลุกลี้ลุกลนที่จะสนับสนุนในการซื้อเรือดำน้ำอยู่เลยตอนนี้หายไปไหนกลัวอะไรทำไมต้องปิดไอจีหนีเป็นบุคคลสาธารณะไม่ใช่เหรอฮะกล้าๆหน่อยทำตัวแบบกล้าๆหน่อยเหมือนกับที่ขึ้นเวทีกปปสตอนนั้นน่ะแม่งอีโก้สะใจแสดงความแบบว่า มั่นใจเหลือเกิน ฮะ ต่อไปนี้มึงไม่ต้องมาทำงานหรอกนะมึงออกจากรายการทุกรายการที่มึงทำงานเลยเพราะพวกกูจะแบนสินค้าทุกรายการที่มึงเสนอหน้าไปทำงานเสนอหน้าทำมาทำมาทำทำงานเพื่อหาแดกกับประชาชนคนอย่างพวกมึงชั้นต่ำอย่างเงี้ยฮะจิตใจ จรรยาบรรณมึงไม่มีมึงไม่ควรทำงานที่อะไรที่เกี่ยวกับประชาชนหรือบุคคลสาธารณะหรอกฮะชีวิตมึงควรที่จะทำงานเรื่องของมึงนะไม่ควรมาออกมารายการทำเป็นกระแดะตอแหลแต่จิตใจชั่วฮะ กูยังไม่กล้าที่จะดีใจหรือแสดงความสะใจที่เห็นกปปสตายหาเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใครตายก็ตาม เพราะว่าม็อบทุกม็อบมันไม่ควรที่จะมีคนตายม็อบทุกม็อบมันไม่ควรที่จะมีคนเจ็บทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกไปกูก็ไม่ว่า แต่ควรที่จะยืนอยู่ในส่วนของแต่ละคน การที่เห็นคนอื่นตายและสะใจ มันตอกย้ำถึงสันดานพวกมึงไง ตัวหนึ่งอีท็อปเนี่ยฮะ เอ่ยปากอีกรอบนึงกูจัด คนอย่างพวกมึงต้องเจอแบบกูนี่แหละนะกูไม่ใช่คนปากสวยอะไรหวานหวานอะไรหรอกกูเนี่ยตัวปากหมาเหมือนกันหน้าตากูก็ไม่ได้ดีหรอกเพราะกูไม่ได้เสริมศัลยกรรมนะเบ้าหน้ากูมีตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นคนขี้เหร่แบบกูแล้วก็ปากหมาแบบกูเหมาะกับพวกมึงแล้วคนอื่นให้เขาทำกิจกรรมไป แค่เรื่องสับหัวเนี่ยเรื่องเรื่องแบบเนี้ยกูถนัดให้กูทำนะไม่ต้องดิ้นว่ากูพูดไม่เพราะกูเป็นแบบนี้กูไม่ได้ตอแหลไม่ได้ตอแหลว่าเออ พูดจาอย่างนั้นอย่างนี้ พูดจาแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว พูดจาแบบนี้มาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว แล้วกูจะพูดแบบนี้ ไม่พอใจบล็อกกูออกไปนะ หมายถึงกูหมายถึงไอ้พวกที่ออกมาดิ้นดิ้นนะ ไอโอแต่ละคนไม่เข้าไปดูเฟซแม่งมีแต่ค่าตั้งค่าปิดสาธารณะมึงจะไปดิ้นทำควยอะไร ฮะ จำไว้นะอีเหมียว กูจะตามจิกมึง จนกว่ามึงไม่มีที่ยืน เมื่อไหร่ที่มึงล้ม กูก็จะแสดงความสะใจ เหมือนที่มึงแสดงความสะใจกับคนตายบนเวทีกปสนั่นแหละ